ย้อนไปเหตุการณ์คดีบ้านอากูเหมทัศน์นะคะในหมู่บ้านย่านรามอินทรา 58 ที่ซื้อไว้ตั้งแต่ปี 2534 แต่ไม่ได้เข้าพักอาศัยค่ะ ปรากฏว่ามาถูกร้องครอบครองปรปักษ์โดยเพื่อนบ้านที่เข้ามาอาศัยในบ้านจนมีการยื่นคำร้องต่อศาลเรื่องของการขอครอบครองปรปักษ์กระทั่งมีการฟ้องร้องไปมาในข้อหาบุกรุก และปรากฏว่าสัปดาห์ที่ผ่านมานางสาวสุภมาศ1ใน 5 ผู้ต้องหาที่ถูกแจ้งความในข้อหาบุกรุก และทำให้เสียทรัพย์ตัดสินใจฆ่าตัวตาย ล่าสุดทนายเดชากิติวิทยานันท์ทนายความผู้มีชื่อให้กับผู้มีชื่อในกรรมสิทธิ์ของบ้านนะคะเปิดเผยว่าคดีครอบครองปรปักษ์คู่กรณีพี่สาวของผู้เสียชีวิตได้ยื่นคำร้องขอถอนคำร้องแสดงกรรมสิทธิ์ครอบครองปรปักษ์แล้วที่ศาลแพ่งมีนบุรีมีรายงานว่านางสาวศรีพันธ์ยังได้แจ้งเปลี่ยนทนายความคนใหม่ที่ยังเหลือเพียงคดีความเรื่องของการบุกรุกอีกด้วย ทางด้านของทนายกุ้งอำนวยพรมณีวันระบุว่าคดีความที่ยื่นฟ้องข้อหาบุกรุกนางสาวศรีพันธ์กับพวกรวม
ข้อนี้มามันดีหรือเปล่าแล้ว กฎหมายข้อนี้มาเนี่ยมันเป็นช่องว่างของกฎหมายสำหรับคนที่ อยากได้ที่เขาอยากได้บ้านเขาไม่อยากเสียตังค์หรือเปล่านะคะ
5 คน ศาลนัดวันที่ 6 มีนาคมนี้ค่ะ
หรือเขา มีกฎหมายขึ้นมาเพื่ออะไรสำหรับคนครอบครองปรปักษ์เล่าให้ฟังนะคะตอนนี้เข้ามากันก่อนนะคะเล่าให้ฟังนะ
ซึ่งก็ยังไม่ทราบว่าจะมีการเลื่อนหรือไม่เนื่องจากมีคู่ความบางคนเสียชีวิต เบื้องต้นฝั่งของอากูไม่ติดใจแล้วก็ยอมไม่ดำเนินคดีกับผู้เสียชีวิตคนเดียวเท่านั้น
เมื่อวานนี้ก็ได้ไป เขาเรียกว่าได้ไป ไลฟ์
ส่วนคนอื่นขึ้นอยู่กับพฤติกรรมแต่หากทั้งสองฝ่ายตกลงกันได้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีค่ะ
เพจหนึ่งนะซึ่งเขาก็พูดถึงกันว่ามีแนวทางที่จะมีการแก้กฎหมายเกี่ยวเรื่องการครอบครองปรปักษ์แต่ทางนี้
ถ้าคนมีคู่ความเสียชีวิตเนี่ยมันจะมีรับมรดกความหมายถึงว่าเราก็สามารถที่จะฟ้องทายาทของเขาได้แต่อันนี้เราไม่ติดใจแล้วเฉพาะคู่ความที่ตายไปแล้วค่ะ
อ๋อไม่ติดใจเฉพาะคู่ความ
ที่ตายไปแล้วใช่ใช่อันอื่นก็คือไอ้ตัวอื่นเนี่ยถ้ามาคุยกันได้ถ้ามาตกลงมาจบกันอ่ะมันก็ได้หมดทุกคดีอะค่ะ